วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันมาโรงเรียน คิดว่าจะดีสักวันเหรอนะ ต้องดีที่สุดให้ได้นะ ฉันเป็นเด็กที่เรียนเก่งไหม ไม่เก่งหรอก แค่เล่นเปียโนเก่งก็แค่นั้นโธ่ทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้เนี่ยโธ่ เอาเถอะ แม้จะเจ็บสักแค่ไหน ฉันก็จะทน เจ็บหรือตายก็จะทนให้ได้ <sighs> รีบเข้าห้องเรียนดีกว่าจะสายแล้ว เพื่อนเพื่อนไปวันนี้ตอนเย็นไปกินร้านขนมกันไหม จะสายแล้วจะสายแล้วเข้าห้องก่อน เอ๊ะ จำได้เราต้องบอก คนห้องข้างๆก่อนว่าให้ไปดูเรา นี่ทุกคนอย่าลืมไปดูฉันเล่นเปียโนด้วยนะจ๊ะ จ้า ครับครับครับ งั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย เรียนดีกว่า เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ฉันน่ะได้ยินทุกสิ่งที่เธอพูดเลยนะ เอาไงเนี่ย จะจัดการยังไงดีนะ เอาเถอะ คงจัดการได้ ติง วู้ฮู้ เธอร้องเพราะมากเลย เฮ้ย เธอเล่นเพราะมากเลยเนาะ ใช่ใช่ใช่ รอรุ่นพี่ก่อน นี่เธอจะไปไหนอ่ะ รอฉันสิ เธอจะไปไหนเนี่ย รอก่อน รอฉันด้วย ฉันไปชิงช่องอ่ะรุ่นพี่ไปก่อน วู้ฮู้เพราะมากเพราะมาก <laughs> ฉันรู้ทุกสิ่งอย่างแล้วแหละนะ เอาไงดีเนี่ย ก็ถือว่าเพราะนะ แต่การเพราะนี้จะจบลงแล้ว
จะตกมา เฮ้ย ตกไปแล้ว รุ่นพี่ครับ เอาไงดีครับ
หนีสิ จะรอทำอะไรล่ะนี่ เรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย